ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอย เธอกลับมาหา สวัสดีค่ะกิฟนะคะ วันนี้นะคะกิฟก็จะมาสอนดีดตบกันในเพลงยังคงคอยนะคะเพื่อนๆห่างหายกันไปนานเกือบสองอาทิตย์หวังว่าคงไม่ลืมกิฟนะคะพอดีช่วงนี้งานยุ่งนิดนึงนะคะไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันไปนานๆนะคะสำหรับเพลงนี้ก็เล่นไม่ยากนะคะแต่ก็เล่นไม่ง่าย <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวกิฟจะสอนทั้งการจับคอร์ดไปพร้อมๆกับการดีดตบกันเลยนะคะ คอร์ดแรกนะคะคอร์ด D major เซเว่น ใช้นิ้วชี้ทาบสามสายตั้งแต่สายที่หนึ่งขึ้นมาถึงสายที่สามนะคะเวลาเรานับตัวเลขของสายเราจะนับล่างขึ้นบนนะคะล่างก็คือหนึ่งขึ้นมาจนถึงสายบนสุดก็คือสายที่หก วิธีเล่นนะคะ pattern จะเป็น เบสเกี่ยวตบดึง ตบ โดยที่สายเบสเราจะเล่นสายที่สี่ เวลาเกี่ยวเราจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางเกี่ยวสายที่สามกับสองขึ้นมา ส่วนเวลาดึงเราจะดึงทั้งสามสายพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวกิฟจะขึ้นเป็นตัวเลขของสายให้เพื่อนๆดูกันนะคะ สาม สี่ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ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 หรือว่านับเป็นตัวเลขก็จะเป็นหนึ่งและสองและสาม สี่ หนึ่งและสองและสาม สี่ pattern นี้ก็จะเท่ากับหนึ่งห้องนะคะ คอร์ดต่อมาคอร์ด E minor นิ้วชี้อยู่ที่สายที่ห้าช่องที่สองแล้วก็นิ้วกลางอยู่ที่สายที่สี่ช่องที่สอง เบสจะเล่นเป็นสายที่หกเกี่ยวสาม สองดึงหก สาม สองนะคะ สาม สี่ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบต่อมาคอร์ด F sharp minor นิ้วชี้อยู่ที่สายที่หกช่องที่สองนิ้วกลางอยู่ที่สายที่สี่ช่องที่สองนิ้วนางอยู่ที่สายที่สามช่องที่สองแล้วก็นิ้วก้อยอยู่ที่สายที่สองช่องที่สองนะคะ มันก็จะขยุมขยุมกันประมาณนี้ หรือแบบบางทีกิ๊บก็จะชอบเผลอจับแบบนี้นะคะแล้วแต่คนถนัดนะ เบสจะเป็นสายที่หก เกี่ยวสาม สองดึงหก สาม สอง เหมือนเดิมนะสาม สี่เบสเกี่ยวตบดึง ตบเบสเกี่ยวตบดึง ตบต่อมาคอร์ด บี เซเว่น นะคะ ก็จะเป็นคอร์ดทาบนิ้วชี้ทาบตั้งแต่สายที่หนึ่งขึ้นมาถึงสายที่ห้านิ้วนางอยู่ที่สายที่สี่ช่องที่สี่นิ้วก้อยอยู่ที่สายที่สองช่องที่สี่ pattern เหมือนเดิมนะคะเบสจะเป็นสายที่ห้าเกี่ยวสาม สองดึงห้า สาม สอง สามสี่เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ ต่อมาคอร์ด A นิ้วชี้อยู่ที่สายที่สี่ช่องที่สองนิ้วกลางอยู่ที่สายที่สามช่องที่สองนิ้วนางอยู่ที่สายที่สองช่องที่สอง เบสสายที่ห้าเกี่ยวสามสองดึงห้าสามสองนะ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ <coughs> เจ็บคอ <laughs> ขอกินน้ำแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยว เอ้ย ต่อมาคอร์ด G นะคะ นิ้วชี้อยู่ที่สายที่ห้าช่องที่สองนิ้วกลางอยู่ที่ <coughs> สายที่ หกช่องที่สามนิ้วก็เอ้ย <laughs> นิ้วนางอยู่ที่สายที่หนึ่งช่องที่สามนะคะ เพื่อนๆอย่างงงกันนะ มีรูปให้ดูนะ อาจจะพูดไม่รู้เรื่องนิดนึง เบสสายที่หกเกี่ยวสามสองดึงหกสามสองนะสามสี่เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ ต่อมาคอร์ด D นิ้วชี้อยู่ที่สายที่สามช่องที่สองนิ้วกลางอยู่ที่สายที่หนึ่งช่องที่สองนิ้วนางอยู่ที่สายที่สองช่องที่สามเบสสายสี่เกี่ยวสามสองดึงสี่สามสองนะคะ สามสี่เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ ต่อมาคอร์ด B minor เราจะไม่จับคอร์ดทาบนะคะ เราจะใช้นิ้วชี้อยู่ที่สายที่ห้าช่องที่สองนิ้วกลางอยู่ที่สายที่สามช่องที่สองแล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่สองช่องที่สามแบบนี้แบบนี้ เบสสายที่ห้าเกี่ยวสามสองดึงห้าสามสองนะคะ สามสี่ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เรามาลองเล่นท่อน verse หนึ่งเปล่าๆไปพร้อมๆกันดูนะสี่บาร์ สามสี่เบสเกี่ยวตบดึง ตบเป็นคอร์ดเบสเกี่ยวตบดึง ตบเป็นคอร์ดเบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ ทีนี้นะคะท่อนฮุกมันจะมีบางท่อนที่แบ่งห้องกันอยู่ ก็คือสองคอร์ดต่อหนึ่งห้อง มันจะเป็นตรงท่อน E minor กับ A B minor กับ A แล้วก็ E minor กับ A เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ วิธีเล่นนะคะ เวลาเราเจอแบบนี้ คอร์ดแรกเราจะแบ่งเป็นเบสเกี่ยวตบ พอคอร์ดที่สองเราเปลี่ยนคอร์ดใช่ไหมเราก็ดึง ตบ อย่างนี้นะคะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูคอร์ด E minor กับคอร์ด A นะสามสี่เบสเกี่ยวตบเป็นคอร์ดดึง ตบ อีกทีนะคะ เบสเกี่ยวตบเป็นคอร์ดดึง ตบ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกิฟจะลองเล่นท่อนฮุกให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะคะ โดยที่กิฟจะไฮไลท์ท่อนที่แบ่งห้องกันอยู่นะคะ สาม สี่ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบเป็นคอร์ดดึง ตบ เบสเกี่ยวตบเป็นคอร์ดดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบเป็นคอร์ดดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ ก็จะประมาณนี้นะคะ สาม สี่ เธอยังคงคิดถึงบ้างไหมในวันที่เรานั้นไกลห่าง ขอบฟ้ายังคงมองดูเลือนลาง ตั้งแต่วันที่เธอจากไป ในวันนี้ ฉันเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอหมดใจ เฝ้าคอยนับวันที่เธอจะกลับมาหา อยากให้เธอมาคอยเช็ดน้ำตาให้ ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ อาจจะตะกุกตะกักบ้างนิดนึงนะคะ ซ้อมน้อย แต่ก็ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเล่นตามกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ